ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีเพื่อนๆใน
อะไรอ่ะ
Socialcam ทุกคนนะ อันนี้ก็อยู่บ้านของนี่สวัสดีครับ
อะไร
สวัสดี
ไม่เอา
ทำอะไรจ๊ะ ทำอะไรเอ่ย
อะไรอะไร
ระบายสีนะน้องเขาระบายสีนะ ตอนนี้ก็คือพี่ไม่ได้อยู่บ้านนะ พี่ก็มาเที่ยวบ้าน บ้านของหลาอะไรเงี้ย มีคนถามว่าพี่โฟกัสคนใต้หรือไม่ คนใต้เลย ดูสีผิวก็คงจะรู้ว่าคนใต้ แต่ไม่ใช่คนอิสลามนะ เป็นพุทธนี่แหละ นะเพราะบางทีเราเห็นแล้ว เออนั่นตอนพี่โฟกัสน่าจะอิสลามไม่ ที่จริงแล้ว อ่าโฟกัสน่ะ พุทธนี่แหละ แต่คือหน้าแบบ คือเราเป็นคนใต้อะไรอย่างเงี้ย เออ <laughs> เจ็บปาก
วันนี้ตาตาตามบ้าน วันนี้ตาตามบ้าน
ทำบ้านไหน
บ้านตา
ทำอะไรอ่ะ หืทำอะไร
อุ้ยอะไรอ่ะ
<laughs> บ๊ายบายเพื่อนๆในเพื่อนๆทุกคนนะเมื่อวันไปเที่ยวมาอยากจะบอกอยากจะมองว่าคนเยอะมาก มากมากเลยนะครับ บ๊ายบาย